ท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ขอลุกขึ้นอภิปรายเป็นคนแรกของพรรคก้าวไกลในยติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมมีอยู่ สองสาม ประเด็นครับท่านประธาน ประเด็นที่หนึ่งครับ ผมอยากจะเรียนไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านท่านประธานว่าการนิรโทษกรรมไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมไทยแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวเสมอไปถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน ถ้าเราดูเอกสารประกอบการพิจารณาของทางสภาที่ได้เตรียมไว้ประเทศไทยเคยนิรโทษกรรมมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้งด้วยกัน และถ้าเกิดเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเรานิรโทษกรรมเพื่อที่จะลดความขัดแย้งในสังคมเพื่อที่จะเพิ่มเสถียรภาพให้กับการเมืองเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าได้เพื่อที่จะคืนพ่อ ให้กับลูกสาวที่ยังเล็กได้เพื่อให้คนที่อยู่ที่ต่างประเทศที่เคยมีความเห็นทางการเมืองที่ขัดแย้งกับรัฐได้กลับมาสู่มาตุภูมิประเทศของเขา ผมก็คิดว่าการนิรโทษกรรมไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวหรือมีภาพที่เป็นลบตลอดเวลา ประเด็นที่สองครับท่านประธานผมคิดว่าโอกาสในการรับนิรโทษกรรมไม่ควรจะถูกผูกขาดกับคณะรัฐประหารหรือคนที่จะคิดที่จะล้มล้างการปกครองเพียงอย่างเดียว ไม่ควรที่จะผูกขาดกับคนที่ต้องการจะบ่อนเซาะคนที่จะต้องการที่จะทำลายระบบประชาธิปไตยในประเทศไทยเพียงอย่างเดียวที่ผมพูดอย่างนี้ผมอ้างอิงจากเอกสารของสภาครับท่านประธานตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนผมเห็นว่าจะมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นครั้งเดียวละมั้งครับที่อยู่ในสมัยของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ที่เป็นพระราชบัญญัติ นิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องในการชุมนุมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แต่นอกจากนั้นครับท่านประธาน นิรโทษกรรมผู้กระทำการปฏิวัติ ยึดอำนาจปกครองประเทศยึดอำนาจการปกครองประเทศ ความผิดต่อความมั่นคงของราชอาณาจักรในฐานะกบฏ นี่คือ สิ่งที่เราไม่ควรที่จะอนุญาตให้การผูกขาดในการนิรโทษกรรมอยู่กับคณะรัฐประหารเพียงอย่างเดียวอันนี้เป็นประเด็นที่สองที่อยู่ในใจผม ประเด็นที่สามครับเรื่องการนิรโทษกรรมไม่ใช่แค่เรื่อง การให้พ้นผิดทางกฎหมาย การนิรโทษกรรมภาษาอังกฤษบอกว่า amnesty amnesty เป็นภาษามาจากภาษากรีกแปลว่า amnesia amnesia แปลว่าทำให้จำทำให้ไม่ต้องจำทำให้ลืมไปผมคิดว่าประเทศไทยต้องก้าวผ่าน เรื่องแค่การพ้นผิด ทางกฎหมายเพียงเดียวเราควรที่จะคิดเรื่องนี้เป็นโอกาสในการสร้างความยุติธรรมในเชิงสมานฉันท์ เราควรที่จะมี การป้องกันให้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกทำให้เกิดความโปร่งใสซะ หรือ transparency ทำให้เกิดการเสาะหาข้อเท็จจริงซะหรือที่เรียกว่า fact finding จนกระทั่งในที่สุดแล้วมีการแสดงความรับผิดชอบต่อสาธารณะหรือที่เรียกว่า public apology และทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็จะทำให้ reconciliation หรือความสมานฉันท์ความปรองดองนั้นเกิดขึ้นในชาติได้จริงผมคิดว่านี่เป็นโอกาสที่สังคมไทยจะสามารถก้าว เกินกว่าแค่เรื่องการนิรโทษกรรมเพราะเป็นแค่จุดจุดหนึ่งเท่านั้นในการที่จะทำให้ความขัดแย้งทางการเมืองของประเทศไทยนั้นน้อยลงและมีเสถียรภาพมีสมาธิพอที่จะใช้พลังของพวกเราในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม หรือเรื่องของการศึกษาก็ตาม